มา กิจกรรมรอบ2ของผมไปที่ใบประเด็นเลยครับเรามุ่งเป้า เปิดทิ้งเช็คสต็อกก่อนนี้เปิดทิ้งเช็คสต็อก โอ้โห วิง ไฮไลท์ครับช่วงหลังนี่แหมได้ลงไฮไลท์คาเซโดไปแล้วรู้สึกมีคนชื่นชอบ วันนี้มาแล้วครับ
เฮ้ย HG
มาแล้วครับ
อังกฤษเบคแฮม
ว้า
เฟอร์ดินานด์
เอาดิ8ดิ
เฟอร์ดินานด์ไปเลย
แคมเบล8 8 8
เยสแค่โคตรคุ้ม เอาไงดีวะ พี่ว่านเปิดได้ทีก็ต้องอุดหนุนกันหน่อย
อะไรเหรอพี่อันเนี้ยหรืออะไร
ไม่ครับอันนี้ผมใช้อยู่อะ
อ๋อสเปอร์
ฟูสเปอร์อังกฤษได้เลย
Let's go อันนี้คือไฮไลท์ครับทุกคนครับ ทุกใบคือไฮไลท์ครับ เฮ้ย
อังกฤษ
อังกฤษ
RM
CM
มีสันเมาส์เหรอ
สโค ลำพาด8โอ้โห6เชี่ยแล้วรูปอย่างหนุ่ม
โอ้แล้วเซอร์เวสแฮมด้วยนะ
เชี่ยเอาเท่แล้วเนี่ยเอาจริงแล้วหล่อเลย
122นะถ้าได้ก็คือแบบ
โอ้โห
เชลซีอีกแล้วอะ
เชลซีแมน ไม่เอาแล้วเชลซีแมนพอแล้ววันนี้คลาสแกว่งมากแต่ว่าลุ้นได้นะไป
ฟอรันซีซีฟอรันซีซี
ฟรานซิซีเอานะ
มีนะ
ไปดิ ไปแล้ว สเปน
สเปน
CDM บวก8ใครก็ได้
สเปน W ใครอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ
ซูบีเมนดี้กับรอยยิ้มแห้งๆของเขา ยิ้มแบบเอ๊ะ
<laughs> น่าจะเสียดัดโรนัล
มีกูในซองด้วยเหรอวะเนี่ย
เหลือแต่การันตี8ละ
พลังแห่งชาคาโมไม โอ้ปีนี้แม่ง
SPL 9ประจำ
SPL อ่ะโอ้โหหนักเลย
น่าจะคนเดิมนะครับรูเบนตะกี้
นูโน่เมนเดส
อ้าวนูโน่เมนเดสโอ้โหดีกว่าว่ะ
โอ้จาก
117
PSG
โอ้พระเจ้า
พระเจ้าช่วย เชฟฟินโก้ LN 8
เออ
เชฟฟินโก้อุ้ยปีหนักมาก
LOL ครับมาแค่ L
โอ้โหปีหนักมากครับ
อิตาลี CB
คาดาร่าครับ 20,000 โอ้โห LOL นี่หนักมากอุโมงค์สีนี้ไม่อยากลุ้นต่อเลย
มันกลายเป็นปีแบบไม่มีใครเอาไปแล้วอะ
โอ้โห
ยังมีนักเตะเก่งๆนะ
ตำนานแห่งการหยิบยืมครับ
ยืมจนได้ดี
ยืมจนได้ดีจนต้องมาทำคลาสแยกให้จะบ้าหรือเปล่า
ครับแต่ว่า overall มันเยอะอยู่แล้วน่าจะ ดีอยู่
ปีนี้ซองนี้เอาจริงดีๆได้นะ บูดมา 2 ซองแล้ว
ยังไงฟอร์ดรัน 23 SR เอามีแล้วลืม
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อังกฤษ
นั่นแหละครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กรีซ
กรีดกูจะกรีด กรีดนะ
ชื่อมันอยู่ในคอ
โอ้โหกรีดเลยนะอันนี้
เอาไม่รู้จักด้วย
และชื่อยาวแล้วมึงยังมายืนบังชื่ออีก เฮ้ย
ชื่อคนกรีดอ่านยากเลยนะ
ฮานากอสอะไรเนี่ยมึงไปยืนบังชื่อ โอ้ย
โถไอ้พากอส
ฮัทกับกอสได้แค่สองคำฮะตรงกลางมันบังอยู่ครับโอ้โห102นะ3 4ใบท้ายครับมา ขอไฮไลท์กับเป้งๆสักใบแล้วกัน มา
เชฟเชงเอาเอ็น
เชฟเอ็นแคลเอ็นเชฟจิงโก้
เชลซีแมน
โอ้ยปีนี้มัน hard work ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหถ้า CAM จะเป็นบูโน่แล้วเนี่ย
ที่ใครวะ เฮ้ย
โอ้ซิตี้
ซิตี้อ่ะ
มาเทอุนูนเยส
มัน ไม่น่าจะเกลื่อนตลาดอ่ะดูแล้วอ่ะเดาได้เลยนะเนี่ย โอ้ ยังดีที่นายหัดยืนริมๆอย่างงี้ไม่ได้ไปบังชื่อแบบไอ้ก๊อตเมื่อกี้ อ๋อใบนี้ใบจบ
ให้กับไปจบจุดพลุสวย
เฮ้ย ไป ไม่เอา hard work นะขอเถอะ นั่นไง
ๆบูโน่ไปเลย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ตัวเดิมเหรอ
คนเดียวกัน แน่แน่
มาโคเลนโก้ไงพี่
<laughs>
ไอ้เชี่ยเว้ยมาโคเลนโก้
โอ้โห ช่วงนี้เขารับแขกนะ
โอ้โห ก็เป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เฮ้ยเอาหน่อยวะเสื้อมันยูเว้ยวันนี้เปิดเสื้อมันยูเอาหน่อยไป พี่เบค
เออบูโน่ไปเลย
SG ใครก็ได้อ่ะ เฮ้ย
อังกฤษ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเหรอ
ฮะ
CM เหรอ
ใครวะ เอ็มโลเปสครับโอ้โหจืดเลย กับรอยยิ้มที่เขานั่งงงอยู่ครับกำลังจะยิ้มแต่กล้องถ่ายก่อน นี่แล้วตบตัวเองบอกว่าขอถ่ายใหม่ได้ไหมรูป Let's go ไฮไลท์ เฮ้ย
พี่ว่านเปิดผิดซองนะครับ
เชี่ยตกใจหมดเลย มันควรจะไฟลุกสิวะ
<laughs> ผมเห็นแล้วผมก็แบบเงียบๆด้วยวะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยพี่โอ้เหี้ยมันไม่มีไฟเลยได้ไงวะ แล้วมันไม่เข้าอุโมงค์อะผมแบบเฮ้ยหมื่นนะเว้ย
<laughs> เดิน ยังไงก็เข้ายังไงก็เข้า
ใจหายเลยเว้ย
เน็ตเวท LS ปะ เอ้ยเน็ตเวท
นี่เป็นจูบนี่เท่เลยนะ
ยูเว่ เออ
แต่นี่คือไฮไลท์ครับ ไปครับเฮ้ย
มาดริด
กาก้าอีกแล้วไม่เอาแล้วโอ้โห
บราซิล กาก้า
ไอ้เชี่ยสองรอบแล้วกาก้า เชี่ยกาก้าโอ้โห โอ้สองจิตสองรอบท้วนครับกาก้าครับ
เหมือนเขาพยายามจะปล่อยกาก้าเยอะเพื่อให้ราคามันลงอะแต่ว่าคนก็ยังแบบ ก็ยังซื้อนะ
โอ้โห2กิจครับ2รอบได้กาก้า2ตัว
เอาจริงเป็นตัวพลัง121ที่ราคาดีนะ
ถ้ารู้ซะอย่างนี้เนี่ยนะครับจะไม่ขายจะเอาไว้ตีบวก9ไว้กันแตกแม่งเลยนะครับ
<laughs> อย่าตีเลย ขายเถอะ
แม่งเอ้ยหมดแล้วครับเรียบร้อย
ของเก่าผมยังไม่รับให้เลย
โอ้กาก้าดีสุดวันนี้นะครับบิ๊กโซ แล้วก็ที่เหลือก็ กระป๋องเดือดนะครับไม่ค่อย ขายได้หรือเปล่าเฮ้ยขายได้
บิ๊กโซเหรอฮะไม่ใช่
ไม่ไอ้กาก้า
อ๋อกาก้าได้ตั้งสูงไม่เลยมั้ง
ก็เข้าใจแล้วครับการใส่เสื้อทีมใดไม่ได้มีผลต่อการเปิดกิจนั้นนะครับตรงนี้